Video.
This is the walkway enter to the carnival.
Um. ถ้าหนูเอาปืนมาด้วยจะโดนเขาว่าไหมอะ
โดนสิ หืม
เขาคิดว่าหนูไม่ใช่คนไทยอีกแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ ฮะ
เขาคิดว่าหนูไม่ใช่คนไทยอีกแล้ว
แล้วเขาว่าอะไรคะ
เขาพูดภาษาอังกฤษกับหนู
เขาก็พูดกับทุกคนนั่นแหละ
พี่หนูไหมอ่ะ
อันนี้คือแผนที่มั้ง
พี่หนูไหมแม่แป๊บนึง
ก็น่าอยู่นู่น
ไหนแม่อ่ะ
แล้วหน้าแล้วหน้าอยู่ไหนอ่ะ
ทำไมมันใหญ่จังเลยอะแม่
อืม สวยไหมล่ะ
สวย ซื้อหรอ โอ้นี่ไง
สวยมากเลยอ่ะ สวยไหม ฮะชอบไหม
สวย ชอบ เขาจะทำยังไงอ่ะมันอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปกินอาหารไง
แค่นี้เหรอ แม่นี่น่าเล่นอ่ะ
ซื้อเลนมันอะ เฮ้ย
แม่ถ่าย นะหนูไม่ถ่ายนะ เฮ้ยแม่ดูตัวใหญ่มากอ่ะ
อ๋อป๊อปคอร์น big popcorn
แม่ เลิกบ้านเลิก
Oh, you go there, I make picture for you.
แม่หนูคิดว่าหนูอยากเล่นเครื่องเล่นนะคะ หนูไม่ได้อยากเล่นไอ้อันที่มันได้ของหนูอยากเล่นเครื่องเล่น เครื่องเล่นมันเป็นอะไรแบบชีวิตจิตใจ
นี่เรนอันนี้น่ากลัว
อยากเล่นอันนี้อ่ะ
อันนี้อะไร
มีหลายอย่างให้เล่นมากเลยอ่ะ แต่ว่าหนูไม่ใช่เด็ก มีอะไรที่แบบโยนให้เล่นไหมอ่ะแม่หนูอยากเล่นอันนั้นนะที่โยนโยนอ่ะ ที่ปลาด้วยอ่ะ
ต้องไปถามว่าราคากี่บาท
อยากให้มันมีเครื่องเล่นเยอะๆอ่ะ แม่หนูขอเล่นอันนี้นะคะ
พี่ไม่เล่นแล้วพี่พี่กลัวอ้วก โอ้
Wow, really beautiful they make, huh?
Very beautiful ป้า If I think in the night more beautiful.
Yeah, yeah,
<laughs> This one very beautiful, this one.
yeah.
โอ้สวยมากเลยอ่ะ แม่
ไปยืนนี่แม่ถ่ายรูปป้า make picture here.